ส่วนที่จังหวัดสงขลาเองนะคะสำหรับกระแสทีวีดิจิทัลในพื้นที่เอง เราก็มีการไปพูดคุยกับผู้ประกอบการที่จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ อย่างคุณรพีพันธ์สุขสวีกรรมการผู้จัดการบริษัทสงวนพาณิชย์ เอ วี จำกัดก็เปิดเผยนะคะหลังจากกสทช.ประกาศปล่อยสัญญาณระบบทีวีดิจิทัลส่งให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆ อย่างภาคใต้เราสงขลาก็มีการปล่อยกระแสสัญญาณเข้ามาบ้างแล้วเนี่ยนะคะโดยคุณรพีพันธ์สุขสวีกรรมการผู้จัดการบริษัทสงวนพาณิชย์ เอ วี บอกค่ะว่ามีลูกค้าหลายรายเข้ามาสอบถามและก็สนใจเกี่ยวกับระบบโทรทัศน์ในทีวีดิจิทัลเพิ่มมากขึ้น โดยตอนนี้ผู้ประกอบการหลายรายต่างงัดกลยุทธ์ต่างๆเพื่อดึงดูดความสนใจจากลูกค้าในการซื้อทีวีต่างๆเพิ่มมากขึ้น และก็ยังบอกอีกว่าหลังจากกระแสทีวีดิจิทัลทวีความฮิตขึ้นผู้ประกอบการหลายรายมีการนำเสนอสินค้าที่ตอบรับกับความต้องการของลูกค้าเพิ่มขึ้นอย่างทีวีที่มีช่องสัญญาณระบบดิจิทัลอัตโนมัติโดยไม่ต้องใช้กล่องรับสัญญาณและขนาดจอภาพที่ใหญ่และก็ความละเอียดที่คมชัดเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งขณะนี้ลูกค้าหลายรายค่ะยังมียังคงชะลอการซื้อโดยคาดหวังว่าหลังจากที่เข้าสู่ยุคทีวีดิจิทัลมีการยิงสัญญาณเต็มทุกรูปแบบแนวโน้มโดยภาพรวมด้านการบริโภคสมาร์ททีวีอาจจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมาอีกทั้งบริษัทได้มีการดำเนินการขายโปรเจกต์สินค้าให้กับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ปัจจุบันมีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดสงขลาและก็ยังจับมือกับพันธมิตรคู่ค้ากว่า ยี่สิบ รายทั่วประเทศในการอัดแคมเปญพิเศษกระตุ้นยอดขายในห้วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้มีความกระเตื้องขึ้นกว่าทุกไตรมาสที่ผ่านมาเพื่อตอบรับกับยุคทีวีดิจิทัลแล้วก็มีการเร่งทำตลาดเชิงรุกเพิ่มมากขึ้นโดยจะเน้นคุณภาพและบริการหลังการขายเพื่อรักษายอดขายและกระตุ้นยอดซื้อขายด้านอุตสาหกรรมประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าให้คงตัวในภาวะที่เศรษฐกิจโลกชะลอตัวไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณรพีพันธ์สุขสวีกรรมการผู้จัดการบริษัทสงวนพาณิชย์ เอ วี จำกัดที่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ค่ะ
ก็ลูกค้าตื่นตัวมากเข้ามาสอบถามในเรื่องดิจิทัลทีวีว่าเอ่อณตอนนี้สินค้าในร้านมีแล้วหรือยัง ก็ยังมีลูกค้าหลายคนนะที่ยังไม่ทราบว่าในร้านเราเนี่ยมีมาหลายเดือนแล้วเขาติคือความเตรียมพร้อมของเอ่อผู้ผลิตเนี่ยเขาเตรียมพร้อมมา แต่เนื่องจากความล่าช้าของการอนุมัติ การส่งสัญญาณของกสทช.ก็เลยทำให้ ล่าช้าไปนิดนึง แต่สินค้าเนี่ยในร้านเนี่ยมีมาแล้วหลายเดือนแล้วแล้วณตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาสอบถามกันเยอะมาก ในร้านเราก็มีเปิดทดลองให้ลูกค้าดู ซึ่งก็ก็มีมาออกมาบ้างแล้วดิจิตอลทีวี ซึ่งลูกค้าดูแล้วก็ให้ความสนใจมาก ก็เริ่มมีลูกค้ามาซื้อไป ถ้าถ้ายังไม่เคยกำลังดูทีวีใหม่เลยเนี่ย ก็รู้สึกจะสนใจในการซื้อเป็น digital tuner ที่ built-in อยู่ในเครื่อง อยู่แล้ว แต่ก็ยังมีบางลูกค้าที่มาซื้อแต่กล่องไปกล่องรับสัญญาณ เราก็มีจำหน่ายเหมือนกันฮะก็มีทั้งสองประเภท คิดว่ามากนะคะเพราะว่าเนื่องจาก เราก็ส่งสัญญาณนี้ประกอบกับมีเดือนมิถุนาต้นเดือนมิถุนาก็จะมีฟุตบอลโลก ก็ประจวบเหมาะที่ลูกค้าเนี่ย โดยทั่วไป ของซีซั่นที่มีฟุตบอล ฟุตบอลทั่วไปไม่โลกก็ก็ลูกค้าก็จะมาดูจอใหญ่ ๆ โดยทั่วไปอยู่แล้วนะคะดังนั้นเมื่อมีแคมเปญนี้ออกมาด้วย ประจวบกับมีฟุตบอลโลก น่าจะทำให้ ลูกค้าเนี่ยมาหาซื้อกันเยอะขึ้น
ค่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปแต่สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นสมาชิกครอบครัวของ Hi Cable ที วี ค่ะก็ไม่จำเป็นต้องซื้อทีวีใหม่นะคะสามารถรับสัญญาณผ่านทาง Hi Cable ที วี ได้เลยค่ะ